แนะนำ Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL โมเดล สองพันยี่สิบหก Street and Trail ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL คือมอเตอร์ไซค์แนว Dual Sport Dual Purpose ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ออกแบบมาให้ วิ่งได้ทั้งบนถนนและบนทางฝุ่น โดยยึด feel และพื้นฐานจากรุ่นแข่งขันของ Honda แต่ปรับแต่งให้ผ่านมาตรฐานการจราจรบนถนนทั่วไป ทำให้ผู้ขี่ไม่ต้องยกรถขึ้นเทรลเลอร์ไปยังจุดเริ่มต้นทริป สามารถขี่จากบ้านออกไปสู่เส้นทางออฟโรดได้ทันที โมเดลปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่ยังคงความคล่องตัวและสมรรถนะจากโมเดลแข่งขันของ Honda แต่มีการติดตั้งอุปกรณ์ให้เป็นไปตามกฎหมายการใช้งานบนถนน ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแผ่นป้ายทะเบียนและชุดแอร์ catalytic converter ทำให้เป็นมอเตอร์ไซค์พร้อมใช้งานจริงสำหรับการผจญภัยทั้งใกล้และไกล ภาพรวมทางเทคนิคสั้นๆ ขุมพลังและระบบส่งกำลัง เครื่องยนต์ Unicam เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนแบบสูบเดียว สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี Liquid Cool Single Cylinder Four Stroke ออกแบบให้มีน้ำหนักเบาศูนย์ถ่วงต่ำและอัตราส่วนการอัดสูงเพื่อความแรงและการตอบสนองที่ทันใจในช่วงกลางปลายรอบเครื่อง ซึ่งเป็นจุดเด่นสำหรับการขี่ทางฝุ่นและการเร่งแซงบนถนน ระบบจ่ายเชื้อเพลิง พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Programmed Fuel Injection พร้อมคอยล์ หัวฉีดและลิ้นปีกผีเสื้อ สี่สิบหก มิลลิเมตร เพื่อการตอบสนองคันเร่งที่แม่นยำและการจูนที่เหมาะสมทั้งบนถนนและในสภาพอากาศ ความสูงต่างๆ ระบบส่งกำลัง เกียร์ หก สปีดแบบ Wide Ratio ที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้ทั้งในเส้นทางทางไกลบนถนนและมีคล่องตัวในการขึ้นลงทางฝุ่นชัน ชุดช่วงล่างและระบบเบรก สมดุลระหว่างถนนกับออฟโรด CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL ใช้โช้คหน้า Showa ขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร แบบสปริง Inverted Fork ที่ให้ระยะยุบ Travel ประมาณ สิบสองจุดศูนย์ นิ้ว และโช้คหลัง Pro-Link ของ Showa ที่มีระยะยุบราวๆ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว ระยะช่วงล่างที่ยาวเพียงพอสำหรับการซับแรงกระแทกบนทางฝุ่นแต่ยังให้การควบคุมที่มั่นคงบนถนนลาดชันหรือทางคดเคี้ยว โครงเฟรมเป็นอลูมิเนียม twin-spar ที่ให้ความแข็งแรงในขณะที่ช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถ ระบบเบรกหน้ามีดิสขนาดที่เหมาะสมและคาลิเปอร์แบบไฮดรอลิกเพื่อแรงเบรกที่เชื่อถือได้ทั้งบนพื้นถนนเปียกและบนดิน ขนาดตัวรถน้ำหนักและตำแหน่งการขี่ ความสูงเบาะประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสอง นิ้ว ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ค่อนข้างสูงตามมาตรฐานมอเตอร์ไซค์ Dual Sport ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ผู้ขี่ที่สูงไม่มากอาจต้องฝึกการวางเท้าก่อนขี่ในเส้นทางเทคนิค น้ำหนัก Curb Weight รายงานราว สองร้อยแปดสิบเก้า ปอนด์ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่าบางรุ่น Street Legal ที่มีระบบเพิ่มมา แต่ยังคงต้องระมัดระวังเมื่อต้องจัดการรถในพื้นที่จำกัด ฟีเจอร์เด่น ทำไมต้องสนใจ CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL หนึ่ง การออกแบบจากพื้นฐานรุ่นแข่งขัน CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ เอ็กซ์ ทำให้ได้สมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่ดีซึ่งประกอบกับอุปกรณ์สำหรับใช้งานบนถนนจริง ไฟหน้าเลดไฟท้าย ไฟเลี้ยว แผ่นป้ายทะเบียน แอร์ Catalytic Core ที่ช่วยให้ขี่ได้จริงทุกวัน สอง เครื่องยนต์ Unicam เบาและ torque ดี ให้แรงบิดและการตอบสนองที่เหมาะกับการลากผ่านสิ่งกีดขวางบนเส้นทางเทคนิคหรือการเร่งแซงบนถนน สาม ชุดช่วงล่างที่ปรับตั้งได้ ช่วยให้ผู้ขี่ปรับค่าให้เหมาะกับการใช้งานจริง เช่นเที่ยวท่องทางไกล ขี่แข่งขัน track เล็กๆ หรือการขี่ทางฝุ่นเทคนิค สี่ ระบบจ่ายเชื้อเพลิง อี เอฟ ไอ ที่ดูแลง่าย ให้การจุดระเบิดที่เสถียรและง่ายต่อการทำงานร่วมกับการปรับแต่ง Aftermarket หากผู้ขี่ต้องการ Modify สมรรถนะการขี่ ประสบการณ์จริง ภาพรวมเชิงทั่วไป CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ แอล จะให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์วิบากแข่งขัน มากกว่ามอเตอร์ไซค์ Dual Sport ขนาดกลางจุดเด่นคือการตอบสนองคันเร่งที่คมและช่วงล่างที่หน่วงแรงกระแทกได้ดีทำให้การขี่ทางฝุ่นสนุกและมั่นใจบนทางวิบาก ในขณะเดียวกันเมื่อต้องวิ่งบนถนนทางไฮเวย์ ผู้ขี่จะพบว่ายังคงสามารถทำความเร็วเดินทางระดับปานกลางได้สบาย ด้วยเกียร์ หก สปีดและอัตราทดที่ออกแบบมาให้เหมาะกับเส้นทางผสม แต่ผู้ขี่ควรเข้าใจว่า Geometry และตำแหน่งขับขี่ของรถเน้นการลุยมากกว่าเน้นสบายแบบ touring ทางไกลจัดๆดังนั้นการเดินทางระยะยาวบนถนนลาดยางอาจต้องเตรียมการเรื่องกระเป๋าและตำแหน่งพักมือ ที่นั่งเพิ่มเติมหากต้องการความสบายสูงสุด อุปกรณ์มาตรฐานและความปลอดภัย ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวที่ผ่านกฎหมาย เลดในหลายตลาด และแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมชุดติดตั้ง Air Catalytic Converter เพื่อผ่านมาตรฐานไอเสียสำหรับการจดทะเบียนบนถนน ดิสเบรกหน้า หลังที่ให้แรงหยุดที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานผสม ยางแบบออฟโรดที่มาพร้อมกับล้อซี่ลวด ยี่สิบเอ็ด หน้า สิบแปด หลัง ขึ้นกับตลาดและตัวเลือกยาง ซึ่งเหมาะสำหรับทางฝุ่นแต่ยังเอาอยู่บนพื้นถนนทั่วไป การบำรุงรักษาและความทนทาน CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ แอล สืบทอดความเชื่อถือได้จากเครือ CRF ของ Honda เครื่อง Unicam ถูกออกแบบให้มีจุดซ่อมบำรุงที่เข้าถึงได้ง่าย และชิ้นส่วนทั่วไปอย่างกรองอากาศ หัวเทียน น้ำมันเครื่องเปลี่ยนได้ตามระยะเวลาปกติ อย่างไรก็ตามด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์ระดับ สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และการออกแบบที่ค่อนข้างเน้นการใช้งานหนัก ผู้ขี่ที่ใช้งานเชิงลุยบ่อยๆ ควรเผื่อเวลาตรวจเช็คสายพาน ลูกปืนล้อ น็อตยึดชุดช่วงล่าง และทำการบริการตามระยะของผู้ผลิตอย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ราคาและการวางจำหน่าย สรุป ในตลาดสหรัฐอเมริกา Honda เคยประกาศราคา เอ็ม เอส อาร์ พี ของ CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ แอล อยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ บวกรายการขนส่ง Destination Charge ในบางตลาด ซึ่งวางตำแหน่งให้เป็นมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสำหรับกลุ่ม Dual Sport Adv Leaning Rider สำหรับประเทศไทยและตลาดอื่นๆ ราคาจะแตกต่างตามภาษี ค่าขนส่ง การนำเข้าและนโยบายของตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่น มีรายงานและโพสต์ในสื่อบางแห่งที่พูดถึงการมีจำหน่าย CRF สี่ห้าศูนย์ RL ในประเทศไทย วิดีโอ คลิปหรือโพสต์ที่ระบุการมาถึงในบางล็อต และราคาขายปลีกที่ปรากฏในอดีตมีการอ้างถึงราว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในบางประกาศ แต่ตัวเลขนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามเวลาและสต็อกของผู้แทนจำหน่าย ดังนั้นแนะนำให้ติดต่อผู้จำหน่าย Honda Big Bike ในไทยเพื่อขอราคาและโปรโมชั่นล่าสุดก่อนตัดสินใจซื้อ ใครควรซื้อ CRF สี่ห้าศูนย์ RL กลุ่มเป้าหมาย นักผจญภัยและคนที่รักการขี่ทางฝุ่นที่ต้องการความสามารถ ใช้งานบนถนนได้จริง โดยไม่ต้องปรับแต่งมาก ผู้ขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรที่สามารถขึ้นเนินหนักและลากผ่านอุปสรรคได้ดี แต่ยังสามารถขี่บนถนนกลับบ้านได้ คนที่ต้องการรถพื้นฐานจาก Honda ที่มีต้นกำเนิดจากกลุ่มแข่งขัน รับประกันความรู้สึกในการขี่แบบสปอร์ต แต่ไม่ต้องการซื้อรถแข่งที่ไม่จดทะเบียนสำหรับถนน ข้อควรระวังก่อนซื้อ หนึ่ง ความสูงเบาะสูง ผู้ขี่ที่ความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อาจต้องลองนั่งและพิจารณาการปรับเบาะหรือแผงรองเท้า เพื่อให้สามารถสัมผัสพื้นได้มั่นใจ สอง ค่าใช้จ่ายในการซ่อม อะไหล่ ชิ้นส่วนสมรรถนะสูงอาจมีราคาสูงกว่ามอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กทั่วไป หากเน้นการลุยหนักควรสำรองงบสำหรับบำรุงรักษา สาม ความสบายในการเดินทางไกลบนถนน หากคุณต้องการรถทัวริงระยะไกลสบายๆเป็นหลัก CRF สี่ห้าศูนย์ RL อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่สบายที่สุดเทียบกับ Adventure Touring แต่สามารถปรับแต่งด้วยเบาะ แร็ก กระเป๋าได้ อุปกรณ์เสริมที่แนะนำสำหรับผู้ใช้จริง แร็กท้ายและกระเป๋าแบบแร็ก soft luggage สำหรับทริปข้ามคืน การ์ดแชสซี การ์ดป้องกันเครื่องยนต์ skid plate ถ้าใช้งานทางหิน ทางเทคนิคหนัก ก้านเบรก คันคอลัดแบบเสริมความแข็งแรง และ handguard การ์ดมือ เพื่อป้องกันก้านในกรณีล้ม ยางนอก ยางทางฝุ่นสำหรับการแข่งขันหรือสำหรับการเดินทางที่ต้องการการยึดเกาะพิเศษ การยก ลดเบาะ ถ้าจำเป็น เพื่อให้ผู้ขี่ที่มีความสูงต่างกันใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น เปรียบเทียบคร่าวๆกับคู่แข่งในตลาด CRF สี่ห้าศูนย์ RL อยู่ในกลุ่มเดียวกับมอเตอร์ไซค์ Dual Sport ขนาดใหญ่จากแบรนด์ยุโรปและญี่ปุ่น เช่น Yamaha ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์ เอฟ ถ้ามีเวอร์ชัน Road Legal เค ที เอ็ม สี่ร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ ซี เวอร์ชันที่พร้อมจดทะเบียน Husqvarna เอฟ อี สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นกับตลาด จุดเด่นของ Honda คือความน่าเชื่อถือการบริการเครือข่ายตัวแทนจำหน่าย และฐานเทคโนโลยีมาจากกลุ่มแข่งขัน ในขณะที่บางคู่แข่งอาจมีน้ำหนักเบากว่า สมรรถนะในบางย่านรอบดีกว่า หรือมีออปชั่นอิเล็กทรอนิกส์ที่หลากหลายกว่า ดังนั้นการเลือกควรพิจารณาจากสไตล์การขี่ บริการหลังการขายและความพร้อมของอะไหล่ในพื้นที่ สรุปสั้นๆ เหมาะสำหรับใครและทำไมถึงน่าสนใจ Honda CRF สี่ห้าศูนย์ RL สองพันยี่สิบหก คือมอเตอร์ไซค์สำหรับนักผจญภัยที่ต้องการสมรรถนะแบบวิบากแต่ยังคงความสามารถใช้งานบนถนนได้จริง เหมาะสำหรับการออกทริปแบบ จากบ้านไปยังเส้นทางโดยตรง โดยไม่ต้องยกรถขึ้นรถยนต์หรือตู้ขนส่ง มันให้ความสมดุลระหว่างความแรง การควบคุมและความน่าเชื่อถือที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda ข้อจำกัดหลักคือความสูงเบาะและค่าสึกหรอบำรุงรักษาที่อาจสูงกว่ารถ standard ขนาดเล็ก แต่ถ้าคุณคือผู้ขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ตัวเดียวเที่ยวได้ ในสภาพเส้นทางผสม CRF สี่ห้าศูนย์ RL เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่าที่จะพิจารณา แหล่งอ้างอิงสำคัญ ตัวอย่างเพื่อการตรวจสอบ หนึ่ง Honda Power Sport หน้า CRF สี่ห้าศูนย์ RL สเปคและข้อมูลผลิตภัณฑ์ สอง ข่าว ประกาศจาก Honda Honda News Release รายละเอียดสเปคและฟีเจอร์สำหรับโมเดล สองพันยี่สิบหก สาม บทความประเมิน First Look จากสื่อมอเตอร์ไซค์ Dirt Rider การวิเคราะห์สมรรถนะและการใช้งานจริง สี่ ตัวอย่างสต็อกรถและสเปคเชิงรายละเอียดจากตัวแทนจำหน่าย West Coast Power Sport ข้อมูลความสูงเบาะน้ำหนักและรายละเอียดเพิ่มเติม ห้า ข่าว บทนำที่พูดถึงการวางจำหน่ายในประเทศไทยและราคาในอดีต โมโตปินัส YouTube คลิปที่มีการพูดถึงการมาถึงในไทย สำหรับการตรวจสอบการมีอยู่ของรถในตลาดไทย แนะนำให้ติดต่อดีลเลอร์ไทยโดยตรงเพื่อข้อมูลราคาล่าสุด